สวัสดีครับผม วีพี แอร์สปิงปราจีนบุรีนะครับมาดูเจ้าคุณปู่นะครับจะได้กลับบ้านแล้ว ครับเหลือเก็บงานภายในอีกนิดหน่อยครับ เจ้าคุณปู่521นะครับ ไล่ประกอบขัดสีนะครับแล้วเก็บภายใน จอดกองพื้น ครับ คันนี้เกียร์ออโต้พวงมาลัยไฟฟ้านะครับชุดถุงลม8วาล์ว พื้นกระบะหลังเป็นอลูมิเนียมครับ สนใจแต่งรถแนวนี้ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร 0895160070 นะครับ เราทำทุกรุ่นนะครับรถใหม่รถเก่าครับ เดี๋ยวดูมายกเลยรีโมทนะครับอันนี้รีโมท นี่นะครับ ฝากผลงานของทีมงานเราไว้ด้วยนะครับ วีพี แอร์สปิงปราจีนบุรีนะครับอเมริกาอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับสวัสดีครับ